เอยโยสวัสดีครับผมวันนี้จะมาเล่นเกม Roblox ในมันมันจะว่า
ใช้ใช้ ชื่อเปีย
Rebirth Champion X นะครับผม
หน้าบ้าน
ซึ่งแบบ Rebirth Champion X นั้นเขาก็ได้อัปเดตเป็น Part สองนะครับผมแต่ผมไม่ได้อัด
ไม่ต้องมาเนาะ
แต่ผมไม่ได้อัดนะครับผมโคตรเสียดาย ซึ่งผมเก็บไปทั้งหมด หนึ่ง ผมจะเก็บไม่ได้หนึ่งจุดสองล้านเลยนะฮะ หนึ่งจุดสองล้านแล้วหนึ่งจุดสองหนึ่งสองล้านหนึ่ง ซึ่ง ซึ่งในคอมมาแล้วนะครับผม ซึ่งนี่ก็คือสองไอดี ผมจะเปิดทั้งหมด ห้า ซึ่งไข่หนึ่งฟองนั้นมัน ใช้ทั้งหมด ห้าเค นะครับผม หนึ่งจุดสองสอง อ่ะ จุดเลข หนึ่ง สอง สอง ลบลบหนึ่งจุดสองสองหาร ไม่ใช่ดิ ใช่ดิบวกหนึ่ง สองศูนย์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  แล้วก็เอาไปหาร หารสองจุดสี่ใช่ไหมเอาไปหารห้าพัน เปิดทั้งหมดสี่ร้อยแปดสิบสี่ฟองนะครับผมแล้วก็ไปหารสอง ก็เท่ากับคนละสองร้อยสี่สิบสองฟองเนาะโอเคเดี๋ยวเราไป ประจำที่กันเลยนะครับผมซึ่งเขามีคูณนี้ด้วยเนาะ และอีปิกลบไปเลยแล้วกันนะครับผม พร้อมละ ในนี้ไม่มีบูธอะไรเลย โอเคเดี๋ยวเปิดไปก่อนเดี๋ยวให้ในของมันไปบูธของก่อน เดี๋ยวผมจะพูด มีเสียงด้วยเหรอ ไม่รู้สิ โอเคนะเดี๋ยวเราจะไป เราจะไปบูธกันก่อนเลย teleport อควาเรียมนะฮะ ไปที่อควาเรียมเลย ก็ Aqua Potion boost luck luck โอ้ ไม่ได้ rebirth boost luck ไม่ได้ ไม่ได้ rebirth boost luck ไม่ได้โคตร sad โคตร sad เลย boost luck ไม่ได้ sad จริงๆ โคตร sad เลย boost luck ไม่ได้เนี่ย <laughs> boost ไปทั้งหมด เยอะอยู่ คือเดี๋ยวผมไปที่โซนคริสต์มาสแล้วก็ไปเปิดเลย อืมอืม ขอ สักแป๊บหนึ่ง
เริ่มคิดแล้วว่าผมจะเอาอะไร
โอ้โห หมดเร็วมาก
น่าจะไม่พอมีแว็กนึงที่อยากจะเอาเป็นสายปืนแล้วก็เอาหนังกระติกยิงเขาเลยอ่ะ
ได้
ใช้พัดลมครับเพราะมันคือภารกิจ
ฟอสเซน บี อี ใช้ก่อน มันกากมากๆ มันหมดเร็วมากๆ อู้แต่หน่วยก็เพิ่มเร็วมากๆ โอเคแป๊บนึงนะ ดองไว้ก่อน
จะได้ทำคลิปกับเขา
หลังจากนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะ
น้องนะครับไปที่เกาะดูฝนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ภาวนาในใจว่าขอฝนดีๆให้กูบ้างเถอะไหนๆเราก็จะเห็นท้องทะเลนะครับจะได้ยินเสียงขอร้องของผม
จะ ใช้ อีกสามล้านรวมแล้วห้าล้านแล้วนะฮะ รวมแล้วใช้ไปห้าล้าน
เขาก็ส่งฝนขึ้นมาให้เลย
มาดูซิว่า mythical ออกมาไหมและเออออกมากี่ตัว
ฝนบ้าขี้
โอเค
รู้ขนาดแล้วนะครับที่มันไม่ต้องเห็น
โอเคนะฮะ เดี๋ยว แล้วถ้าเกิดว่าเอาไป คูณกับ ไม่ใช่คูณดิ บวกกับ สอง สี่ สอง แปดโหลแล้วก็เอาไปคูณกับสองอีก พันหก ไม่ไม่รู้ ไม่รู้ นี่ ผมใช้ทั้งหมดพันหกเนาะ เดี๋ยว เปิดไปเลย ตัดอีก ตัดอีกคนตัด ทำงาน โอเค ผมเปิดในเลยเป็นระยะเวลานานมาก <laughs> นานมากก็บ้า ไม่นานเลย แค่เดินไปหาตู้เย็นกลับมาแป๊บเดียวเหลือแค่ หนึ่งแสนกว่าเองอะโคตรน้อยเนี่ย แล้วผมได้มา อีกสองตัว แล้วใน ไอ ดี เถอะคม เหลือสองหมื่นละ หมด อ่ะเถียงอ่ะ โคตรโถอ่ะ ไม่ก็เอาไม่เชิญ เพราะมันมันมีตัวสโนไอสล็อตนะฮะ เอามา lady lady เดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวผมค่อย ไปหาทีหลังแล้วกันนะ แล้วผมจะแจ้งไลฟ์นะครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือไม่ก็ วันอาทิตย์นะ ถ้าวันอาทิตย์ก็ตอนห้าโมงแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็ตอน หกโมงหนึ่งทุ่มประมาณนั้นนะฮะ ไม่แน่ใจนะก็รอมาดูตอน เวลาพรุ่งนี้ได้เลยนะฮะ ผมจะไลฟ์สด นะฮะ โอเค เนี่ยก็ได้ละ เดี๋ยวผมก็แปลงโฉม นี่ นี่เลยยังไม่ครบอยู่ โอ้ ยังไม่ครบช่างมัน ไหนดูที่ได้เยอะละ เยอะอยู่ โอเค ของโคตรดีเลย โอเคเดี๋ยวผมจะลองเก็บ สักแป๊บหนึ่ง รวมๆแล้วผมเปิดไปสิบล้านนะ โอเคเปิดอีกสองล้าน รวมแล้วสิบสองล้านละ สิบสองล้านละ สิบสองล้านแล้วนะฮะ เปิดสิบสองล้านดูสิ ว่าจะได้หรือเปล่า ตัวดาวกระจาย คือแบบตัวดาวกระจายอย่างเงี้ยมันแล้วเราก็ต้องแบบ คือมันหายาก โอเค โอเคนี่เปิดสดๆเลยเดี๋ยวจะเอาให้ดูว่ามันหนะแป๊บเดียว
ต้องลองเนาะไม่ต้องลองแล้วเหมือนกัน
โอเคสรุปก็คือ ผมไม่ได้
ครับ
แต่ไม่เป็นไร ผมมีเจ้าตัว legendary เยอะมากๆ
โอ้ระวังร้อนนะไอ้
อืม
โดนแล้วเหรอ
เออ
คนได้แค่ร้อยคนเอง
ผมผมเสียบไม้ไปเหี่ยปั๊บเดียวอ่ะ
คนได้น้อยมาก
ร้อยห้าสิบห้าสิบร้อย
สิบยี่สิบสาม ร้อยสามสิบร้อยสามสิบบวก
คนเทียบอ่ะตามอัน
โอเคนะ
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบร้อยหกสิบร้อยหกสิบเจ็ด
โอเคเดี๋ยวผมจะลองเก็บสักอันหนึ่ง แปดหมื่นแปดหมื่น <laughs> จากหมื่นหนึ่งเป็นแปดหมื่นโคตรท้อ